กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็ส่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็ต้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำใน
วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วกับนิทานกิจกรรมสนทนาประสาเด็ก เด็กๆพร้อมที่จะชมไหมคะ พร้อม โอเค ผู้ชมพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วครูจ๋าขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงหน่อยค่ะ โอเค ถ้างั้นรับชมได้เลยค่ะ
ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีแม่เป็ดตัวหนึ่ง กำลังฟักไข่อยู่เป็นเวลานาน จนกระทั่งวันหนึ่ง ลูกเป็ดตัวน้อยๆของเขาก็เริ่มเจาะเปลือกไข่ออกมาทีละตัว ทีละตัว จนเกือบหมด แต่เหลือไข่ใบใหญ่หนึ่งฟองที่ยังไม่ยอมออก แม่เป็ดจึงนั่งกกไข่ต่อไป แต่ในที่สุดแล้ว ไข่ใบสุดท้ายก็แตกออกมา ลูกเป็ดโผล่ออกมาจากไข่ มีตัวโต คอยาว ขนสีเทา รูปร่างน่าเกลียด แม่เป็ดรู้สึกสงสัยในตัวลูกเป็ดตัวนี้มากๆ และคิดในใจว่าคงไม่ใช่ลูกของเราแน่นอน วันรุ่งขึ้น แม่เป็ดก็ได้พาลูกเป็ดน้อยๆ ไปว่ายน้ำที่สระ เพื่อจะได้ทดสอบว่าลูกเป็ดขี้เหร่ตัวใหญ่จะว่ายน้ำได้หรือไม่ ลูกเป็ดวิ่งแข่งขันลงไปลอยคออยู่ในน้ำและว่ายน้ำได้อย่างสวยงาม แต่ลูกเป็ดขี้เหร่นั้นไม่มีความสุขเอาเสียเลย เพราะลูกเป็ดตัวอื่นๆได้รุมจิกตีเขานั่นเอง ดังนั้น วันหนึ่งลูกเป็ดขี้เหร่จึงหนีไปอยู่หนองน้ำแห่งหนึ่ง ลูกเป็ดอาศัยอยู่ในนั้นเป็นเวลาหลายวัน วันหนึ่งมีหมาป่าตัวหนึ่งผ่านมาเห็นเข้า เจ้าหมาป่าค่อยๆเดินมาหาลูกเป็ดขี้เหร่ และหมาป่าก็ได้หยุดจ้องดูลูกเป็ดอยู่ครู่หนึ่ง แต่แล้วเขาก็วิ่งผ่านลูกเป็ดไป หมาป่าวิ่งผ่านลูกเป็ดไป แล้วลูกเป็ดก็ได้พูดขึ้นว่า
เฮ้อเอ้ย ฉันคงน่าเกลียด จนหมาป่ายังวิ่งหนีเลย
ลูกเป็ดขี้เหร่ได้ออกเดินทางไป จนถึงกระท่อมหลังหนึ่ง เจ้าของเป็นหญิงแก่ นางเลี้ยงแมวไว้หนึ่งตัว และแม่ไก่อีกหนึ่งตัว แม่ไก่จะออกไข่ให้หญิงแก่วันละหนึ่งฟอง หญิงแก่เห็นลูกเป็ดขี้เหร่ก็คิดว่าถ้าเลี้ยงไว้ไม่นานก็คงจะออกไข่ให้เรากินได้อีกวันละหนึ่งฟอง จึงยอมให้ลูกเป็ดอาศัยอยู่ในห้องด้วย แต่เลี้ยงไปจนนานแล้ว ลูกเป็ดขี้เหร่ก็ยังไม่ออกไข่สักที ประกอบกับลูกเป็ดขี้เหร่ทะเลาะกับแมวและแม่ไก่ ทั้งสามก็ได้ทะเลาะกัน จากนั้นลูกเป็ดขี้เหร่ก็ได้หนีออกจากบ้านหญิงแก่ไป ขณะที่กำลังเดินออกจากบ้านหญิงแก่ ลูกเป็ดเดินทางไปเรื่อยๆ จนถึงสระน้ำแห่งหนึ่ง ก็เลยแวะหยุดพักนอนด้วยความเหนื่อยอ่อนจนหลับไป จากนั้นบังเอิญก็มีชาวนาใจดีคนหนึ่งมาพบเข้า ชาวนาจึงได้พาเอาลูกเป็ดขี้เหร่ไปอยู่ที่บ้านด้วย ลูกๆของชาวนาดีใจเป็นอย่างมาก และอยากจะเล่นกับลูกเป็ด ลูกชาวนาจึงวิ่งไล่จับลูกเป็ดขี้เหร่ ลูกชาวนาวิ่งไล่จับลูกเป็ดขี้เหร่ ลูกเป็ดกลัวมาก จึงบินขึ้นไปเกาะบนถังนม จนพังถังนมหกกระจาย แต่ชาวนาได้โกรธมาก เขาจึงใช้เหล็กเขวี้ยงลงไปให้ทางลูกเป็ด ลูกเป็ดจึงวิ่งหนีออกไปทางประตูหลัง และแอบซ่อนอยู่ใต้พุ่มไม้ ลูกเป็ดขี้เหร่ได้หนีออกมาอยู่ในป่าริมสระน้ำเป็นเวลานาน เดี๋ยวนี้ลูกเป็ดตัวโตกว่าเดิมมาก เขามีปีกที่ใหญ่และแข็งแรง วันหนึ่ง ลูกเป็ดบินเที่ยวเล่นรอบๆสระ เผอิญเหลือบไปเห็นนกสีขาวสามตัว นกสีขาวสามตัวกำลังบินลงไปเล่นอยู่ในสระน้ำ ลูกเป็ดนึกในใจว่า ถ้าเราบินลงไปในสระน้ำแล้วให้นกแสนสวยสามตัวนั้นจิกเราเสียจะดีกว่าอยู่ต่อไปโดยมีรูปร่างน่าเกลียดอย่างนี้ ลูกเป็ดขี้เหร่นึกในใจ แล้วก็ก้มลงดูเงาของตัวเองในน้ำ แต่แล้วเขาก็ต้องแปลกใจ ที่เห็นเงาของตัวเองเป็นหงส์แสนสวย ต่อไปนี้เราไม่ได้เป็นลูกเป็ดขี้เหร่อีกแล้ว ฝูงหงส์ในสระลอยเข้ามาใกล้ๆ และพากันทักทาย ก็มีหงส์ตัวหนึ่งพูดขึ้นว่า แต่หงส์ตัวใหม่ก็ไม่ได้ลำพองใจเลย เขานึกถึงคืนก่อนๆ เมื่อครั้งยังเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ แล้วฝูงหงส์ก็พากันบินขึ้นจากน้ำ โดยมีหงส์ตัวใหม่บินเข้าฝูงไปด้วยอย่างมีความสุข แล้วหงส์ทั้งสี่ตัวก็พากันบินไปรอบๆสระน้ำอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถึงแม้เราจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะเป็นในสิ่งที่ดีได้ หากรู้จักอดทน เรียนรู้และต่อสู้ฟันฝ่ากับอุปสรรคต่างๆ รู้จักนำประสบการณ์ชีวิตเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเอง แล้วเสน่ห์ที่อยู่ภายในตัวเราก็จะค่อยๆปรากฏชัดออกมา อย่างเช่นลูกเป็ดขี้เหร่ที่เติบโตกลายเป็นหงส์แสนสวยนั่นเองค่ะ